ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวเอาไว้ที่หลังให้แกมาซื้อ
ป้าสวนผักนะคะเลือกเสื้อให้ปูพองนะคะ
ปู่กับยาบอก
อันนี้คือมันค้างแต่รอบก่อนนะคะรอบก่อนที
เอ อคอยก็ยังบอกเจ้าค่อยเอาสองตัวนี่นะยาเจ้าในตัวนี้
่ฝากไปให้ ตาชาญกับยายสมควรเนาะแต่พอดีมันไม่มีไซส์ใหญ่นะคะ
ตัวนี้ก็สวยนี่มันใหญ่นี่
ก็เลยค้างไว้ก่อนแล้วทีนี้ไซส์ใหญ่มานะก็เลย
ตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็สวยนี่
คัดให้ปูผ่องย่าพา
ถ้าข้างนอกยังไอเลยถ้าตรงนี้ไอให้ลง
นี่แหละ เลือกเอาเลยเนี่ย มันไม่มีตัวน้อยน่ะ ตัวนั้นก็ใหญ่
น้อยยักตัวตัวนี้
เออใหญ่ตัวน้อยนะมันละเป็น
แบบเจ้าคุ้มเลยสป้าเรามีมักบ่
นางค่อยซื้อไปหมดแต่ละ
เออ
เออช่วงนั้นน่ะน้อยไปหันน่ะ ไปทางหลังคุณนะ
ค่ะป้าก็
เบอร์ L นะเราเสื้อไม่ได้เด้อเราเสื้อ XL เด้อ
คัดให้นะคะ
เฮ้ยน่ะ
เบอร์ L เสื้อไม่ได้
ปูพองกับย่าพานะคะ
น้าค่อยอ่ะ
เออลุ้น
เราค่อยลองนะบอก
ไม่ล่องแล้วเรามาซื้อเสื้อน่ะ
มันจ้อยลงอะไร
จ้อยลงก็ยา เบอร์ L นะเสื้อไม่ได้ XL XXL แต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้นะ XL นี่จะว่าโอ้โหเออนั่นแหละ
ไม่ได้
XL นะได้แล้วว่า โอ้ยอย่าเอาให้เด้อนั่นนะเออเจ้าใส่เบิ่งดู XL นะมันเลย พอดี เราจอยนะ
สองตัว
ของปู่กับของน้าถูกต้อง
สองตัว
เบิ่งหาลายสกลได้เดี๋ยวเขามีประเด็นอยู่แล้ว
หาลายกัน
วาลี ยันว่ามันลืมเราต้องไทยเจอ
จริงๆเขาเอาเสื้อตัวนั้นของปู่นะ
เฮ้อเอาแม่จะได้ตัวเลือกแล้วเอาบ่ตัวนี้
เอ้าปลามักแบบเลือกเอาคือเราเลยแหละ
เลือกเอาเลือกเอา
สบายสบาย นี่มันไล่พิธีการพวก
เลือกเอานะคะ แล้วก็เหลือคุณชิดนะคะ
อ๋อลายช้างนั่นบ่
เสื้อธรรมดาเลย
งามด้วยราชา
มา
ส่งไปให้คุณวาลีก่อนโอ้ย้
โอ ยลูก ถ้าลูกข่าวนะเขารักกันนี้กับผมเมืองแล้วโอ้ยคนสิโล
โอ้
โอ้ยบ่มีเงินให้รักเลย
ได้ คนสิโลได้กองก้นซะก่อน
โอเคได้แล้วนะคะย่าพาปู
เรียบร้อย
สวย
พอง
สวยค่ะโอเคปู่กับย่า
<laughs>
ส่งไปให้
โอเคเนาะพอดี
เอาใส่ถุงบัตรฝากมนุเมื่อ
เออพอดีเนาะไอ้นุมา
เราเลือกแล้วก็พร้อม
มานุเมื่อ ใส่ถุงให้เพื่อนบัง
ป้าแตนมาเอาแล้วนะคะให้ปู่กับย่านะเที่ยวนี้น่ะเที่ยวก่อนแล้วก็ให้
แต่มันตัวใหญ่ดีเนาะ
ตาชาญกับยายสมควรอันนี้ให้ปู่ผ่องกับย่าพาข้าวเอาแล้วค่ะวันนี้
เรียบร้อย
พวกความฟังเสียง เราคิดไม่เป็น อุ้ยงามงามนี่แม่มะ
โอ้ข่อยยังทำงานกับเจ้าบ่ได้แต่พับได้งาม
บ่ ฟ้า
ดาด้าได้คลิปปังแล้ววันนี้
พับงาม
คลิปอะไรคะ
เมื่อเช้าเนี่ย2 ชั่วโมง 4,500 ที่หน้าจอนั่นนะทางบ้านมันเท่าไหร่นะ
พับงามเลยก็พับงาม คนพับงามก็งามโลด
ไปทำอะไรกัน
หืม
ไปทำอะไรกันปัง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 อะไร
ไปกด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  ไปกดกด
กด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 ปัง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 อ้าวอ้าว
แม่พีร้องไห้ค่ะ พี่ร้องไห้ไม่ได้
อย่าปังหลาย
โอเค
กลับบ้าน
โอ้ได้แล
เปิดตัวหน่อยเปิด
้วได้
ฮะ
ฮะ
แล้ว
จะได้กลับบ้านแล้วร้องไห้บ่
ลงห้าจะได้กลับบ้าน
แม่พี
คิดถึงหลาน
แม่พีบอกว่าจะได้กลับบ้านเลยร้องไห้เลยไม่เย็นโอ้ไม่
โอ้ไปฝากปู่แล้ว
เจ๊ไปเอามาเหรอ ถ้าเบียร์ไปเอามาแล้วจะได้ไม่ออกไป
เออเอามาแล้วเอามาแล้วแล้วแล้วอืม
โอเคโอเค
แล้ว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 
ได้แล้วแล้วอืม
ให้มันเสร็จเสร็จไปทีละอันทีละอย่าง
อืม ได้ได้
เรียบร้อยนะ
ไปเบียร์ไปทางโน้น
เดี๋ยวก็จะฝาก นู่นนี่ไป นี่นะคะพอดีเลยนู่นนี่มา
ฝากนู่นนี่ไป
ตอนนี้นะคะเราก็จะมา ร่วมนะคะ ถวายต้นเทียนพรรษาด้วยกันกับ
อะไรคะ มันอีหยังคะ
ช่างใหญ่นะคะ
มันรู้ไม่รู้มันเป็นอะไร
มา
ว่าหูมันเป็นอีหยัง
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีเสี่ยบอยครับ
มาร่วมบุญ 3,000 บาท
ครับ
คุณแม่เพชรสมรชัยพร
คุณแม่เพชรสมรชัยพรนะครับ
คุณแม่ศรีสำราญชัยเดช
ที่จะหน่อยก็ให้ไปแล้วไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเนาะ
ร่วมกัน บ่าวเท้าสุขสวัสดิ์
เพชรสมร
เพชรสมรชัยพร แม่สำราญชัยเดช บ่าวเท้าสุขสวัสดิ์
ชัยเดช
เท้าสุขสวัสดิ์ แล้วก็นางลินดา
สุข
สุขสวัสดิ์ สุขสวัสดิ์ แล้วก็นางลินดาชัยพร
โรลิงเนาะ
ครับ นางลินดา 3,000 บาท อันนี้ของผมร่วมทำบุญกับลุงพล500 บาท
ครับ ครับผม ขอบคุณเสี่ยบอยครับที่เป็นสะพานบุญนะครับ คุณแม่เพชรสมรชัยพรคุณแม่สำราญชัยเดชบ่าวเท้าสุขสวัสดิ์และก็นางลินดาชัยพรนะครับจากอเมริกานะครับผ่านเสี่ยบอยมานะครับถวายเทียนพรรษา 3,000 ล้านบาทพร้อมด้วยเสี่ยบอยและก็ครอบครัวนะครับอีก500 ล้านบาทเป็น 3,500 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ ก็ขอให้ท่าน ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ
ลุง
อะไรบ้างแม่
จับให้หน่อยแป๊บหนึ่งจะไปรูปบทกับแป๊บหนึ่ง
ฝากด้วยนะจ๊ะแม่ฝากบอกลุงช่างป้าสวนผักด้วยจ้ะ พี่สาวหนูเป็นแฟนคลับที่กทม บอกชื่อนามสกุลด้วย นางสาวอัชราคณาวุฒินะครับ แล้วก็ นาง จง กลณีนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับโปร่งปัญญา ปัญญาเลย ปัญญา นะครับยอหญิงสระอาสอเสืออ่านว่าญาติไหม ถูกต้องไหมครับ
กล้องก็ไม่แจ้งดอก
ช่วยผมหน่อย
ไรแค่เนี้ย
ใครที่เก่งภาษาไทย โปร่งปัญญานะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับนางจงกลณีนะครับ แล้วก็นางอัชรานะครับคณาวุฒินะครับคนละ 2,000 ล้านบาทนะครับผ่านแม่ดาแฟมิลี่นะครับเป็นจำนวนเงิน 4,000 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับอ่ะทาย
เมื่อกี้ก็เถียงกันอยู่ว่าจะไม่ขึ้นไลฟ์กลัว
อ่ะ
เพิ่นย่านได้ยอดเพิ่มเพิ่นจะบ่ขึ้นไลฟ์ว่างั้น
แม่พีนะครับแม่พีกกอกช่อง YouTube ช่องดังนะครับช่องใหญ่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ นะ ทำคลิปได้อย่างเดียวนะครับไลฟ์สดไม่ได้ แม่พีกกอกนะครับพร้อมด้วยครอบครัวนะครับทำบุญถวายเทียนพรรษาร่วม กับยูทูบเบอร์ที่จำปาดงเรานะครับวังปู่ปริจิตรนาคราชอีก500 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุนะครับ
ค่ะ
มา
นะคะก็เราก็สาธุสาธุนะคะก็เราก็ได้ร่วมบุญได้ทำบุญนะคะร่วมกันนะคะกับ
แลกช่วยค่อยหน่อยเด้อ มาแลกในชามหน่อยเด้อเพื่อน เอ
ลุงพ้ลป้าแตนนะคะ
ยเพื่อนเอาอกเอาใจเหลือเกินเพื่อนเอ้ย เอาแลกแบงค์พันให้เขาหน่อยเพื่อน
นี่ สายบุญนะคะสาธุสาธุนะคะ
คุณแม่อะไรครับ คุณแม่พิสมัยนะครับ
500 บาท
คุณแม่พิสมัยนะครับ ถวายเทียนพรรษาผ่านแอร์เฟอรี่มา500 ล้านบาท
จำปาหอม
แม่พิ
สมัย
สมัย
จำปาหอม ค่ะสาธุสาธุ
นี่เองค่ะ
นี่ไง
ยังเขายังไม่เปิดแจ้งครับ โทรศัพท์ผมแจ้ง
คุณพรกนก นางสาวพร
ไม่รู้จะทำวิธีไหน
กนกหรือคุณมอนเนาะ
ตรงไหน
มอนมอน สะกดได้ง่ายมอนมอน เขาสะกดอย่างนี้หรือเปล่า
เลื่อนแจ้งตลอดโอ้สุดแล้ว สุดแล้วแค่นั้นแหละครับ
ทำไมล่ะคะเอาไปเข้าไปไลน์เพิ่นก่อน ไหนไลน์อยู่ไหนครับ คุณเพ็งหรือคุณแพงนะครับ
อันนี้คือ
นะผ่านย่าอาชีมานะครับ
เป็น เขาเรียกอะไรล่ะ ผู้ที่ร่วมบุญนะคะตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนาะพอดี
1,000 ล้านบาทนะครับ PENG นะครับ
ที่ผ่าน YouTube นะคะก็ YouTube เราไม่มีตังค์สดนะคะก็เลยเพิ่งไปกดมาให้นะคะ วันนี้เนาะอันนี้นะคะเป็นยอดค้างแต่เมื่อคืนนะคะเนาะ
อันนี้เป็นยอดค้างเมื่อคืนนะครับที่โอนผ่านยูทูบเบอร์มาเนาะเนื่องจากเมื่อคืนก็มันดึกนะครับ
ค่ะยอดค้างเมื่อคืนนะคะ
สามทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มนะครับพวกเราก็ยังไลฟ์สดกันอยู่ นะครับ ก็ขอสาธุบุญกับ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่ ร่วมกันนะครับ ถวายเทียนพรรษาในปีนี้นะครับ มีมาอีกตัวนะใครอยากจะคุยด้วย
สวัสดีค่ะคุณสมยงด้วยนะคะคุณพิสมัยสวัสดีค่ะคุณบรรจงสวัสดี
นะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับยายหน่อยพากินพาเที่ยวนะครับ ที่เดินทางมาร่วมบุญกับเราแต่เช้านะครับยายหน่อยก็ร่วมทำบุญ นะครับถวายเทียนพรรษานะครับ 1,000 ล้านบาทนะครับพร้อมด้วยคุณ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็
วันทิพย์ใช่ไหม